มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ จากตอนที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ฮานเซนเคยได้ยินเกี่ยวกับเมืองเวหามาจากปีศาจโลหะแล้ว มันเป็นเมืองขั้นสุดยอดที่ยิ่งใหญ่กว่าเมืองศักดิ์สิทธิ์ซะอีก แกนยีระฆังราชันที่เป็นอันดับ2ในตารางจัดอันดับแกนยีระดับทองแดงก็มาจากเมืองเวหา ชิงเลอร์ไม่ได้ต้องการจะมายึดครองเมืองนี้แต่อย่างใด และเขาก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายอะไรด้วย เพราะยังไงเมืองเงามืดก็เป็นเมืองในอาณาเขตของพวกเขาอยู่แล้ว ชิงเลอร์มาที่นี่ก็เพื่อมาตามหาตัวหนานหลีเทียน และเขาก็ผิดหวังที่ได้ยินว่าหนานหลีเทียนได้เสียชีวิตไปแล้ว แม้ข่าวนี้จะทำให้เขาผิดหวัง แต่เขาก็ได้ยินอีกว่าเจ้าเมืองคนล่าสุดก็เป็นมนุษย์เช่นกัน ด้วยเหตุนั้นตอนนี้ฮานเซนก็กลายเป็นคนที่เขาต้องการจะพบแทน
ไม่แปลกใจเลยที่ปีศาจโลหะและหกหูถึงได้ดูอึดอัดแบบนั้น
ฮานเซนคิดกับตัวเองหลังจากนั้นเขาก็คิดต่อไปว่าจะตอบยังไงให้ดีที่สุด เขาพูดขึ้นมา
แล้วนายต้องการอะไรจากฉัน พวกเราได้พบเมืองเมืองหนึ่งที่ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของ มันเป็นสถานที่ที่แปลกประหลาด มีสปิริตและมอนสเตอร์จำนวนมากพยายามจะเข้าไปที่นั่น แต่ทุกคนก็บาดเจ็บสาหัสกลับมาเหมือนกันหมด มันเป็นสถานที่ที่ป้องกันไม่ให้สปิริตหรือมอนสเตอร์เข้าไปได้ และความจริงที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ มีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นที่สามารถเข้าไปข้างในได้โดยไม่เป็นอะไร ตอนนี้เมื่อนานเหลียเทียนได้เสียชีวิตไปแล้ว หน้าที่ที่จะเข้าไปยึดครองเมืองแห่งนี้ก็จึงตกเป็นของเจ้า เจ้าสามารถร่วมเดินทางไปที่นั่นกับพวกเราได้ถ้าต้องการ
ชิงเร่ออธิบาย
เมืองเวหาก็น่าจะมีมนุษย์คนอื่นอยู่ แต่ทำไมนายถึงต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์ที่ไม่รู้จักด้วย
ฮานเซนถาม ชิงเร่อก็ตอบกลับมา
เมืองแห่งนั้นถูกควบคุมด้วยแกนยีนระดับหนึ่ง พวกเราต้องการจะยึดครองเมืองนี้ให้สำเร็จในครั้งเดียว ดังนั้นยิ่งมนุษย์ไปที่นั่นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะมันจะทำให้โอกาสสำเร็จเพิ่มขึ้น ตอนนี้พวกเรามีมนุษย์อีก 24 คนที่สมัครใจไปที่นั่น ถ้าเจ้าเข้าร่วม พวกเราจะให้ผลไม้จีโน่กับเจ้า ผลไม้นั่นสามารถเพิ่มจีโน่พอยต์ขั้นสุดยอดได้อย่างนั้นเนาะ
ฮานเซนถาม ชิงเล่อยิ้มและพูด
พวกเรามีผลไม้แบบนั้นอยู่ก็จริง และถึงพวกเราจะใจกว้าง แต่ความใจกว้างของพวกเราก็มีขีดจำกัดอยู่ รางวัลของเจ้าจะขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งและความกล้าหาญที่เจ้าแสดงออกมา ซึ่งถ้าเจ้าทำได้เกินกว่าที่พวกเราคาดหมาย พวกเราก็จะตอบแทนให้กับเจ้าอย่างดีแน่นอน ฟังดูไม่เลว แต่ถ้าฉันเข้าร่วมจริงๆ ผลไม้จีโน่แบบไหนที่ฉันน่าจะได้
ฮานเซนไม่ได้สนใจของตอบแทนอะไรอย่างอื่น ในตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือผลไม้จีโน่ เมืองเวหาเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยคนที่แข็งแกร่ง ดังนั้นถ้าพวกเขาจำเป็นจะต้องใช้มนุษย์ช่วยทำงานนี้จริงๆ แสดงว่าเมืองที่เขาต้องการจะยึดครองก็เป็นเมืองที่น่ากลัวมากๆ ฮานเซนมีแผนที่จะปฏิเสธอะไรก็ตามที่สปิริตตนนี้เสนอมา เขาคิดว่ามันเป็นอะไรที่เสี่ยงเกินไป และเขาก็ไม่รู้ด้วยว่า สิ่งที่บอกมานั้นเป็นความจริงหรือเปล่า ถึงการได้ผลไม้จีโน่มาจะเป็นเรื่องดี แต่ถ้าเขาต้องตายก่อนที่จะได้ริมรสมัน มันก็ไม่มีความหมาย ฮานเซินยินดีจะไปที่นั่น ถ้าเขาเก็บจีโน่พอยต์ทั้งหมดได้เต็มแล้ว แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
พวกเรามีแผนที่จะเสนอผลไม้จีโน่เลือดศักดิ์สิทธิ์20ผลให้กับหนานหลีเทียน และพวกมันก็ได้ถูกเตรียมเอาไว้แล้ว ถ้าเจ้าเข้าร่วม เจ้าก็สามารถได้รับแบบเดียวกัน และความจริงแล้ว เจ้ายังสามารถกินมันได้ก่อนที่จะเริ่มทำงานอีกด้วย คิดซะว่าเป็นเครื่องหมายของความภักดีและความเจริญรุ่งเรืองระหว่างเมืองของพวกเรา
ชิงเลอร์พูดอย่างสง่างาม ฮานเซินรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะฆ่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ และเขาก็เพิ่งจะฟื้นตัวจากเหตุการณ์ที่ไปเจอกับตั๊กแตนนั่น ดังนั้นการได้รับผลไม้จีโน่เลือดศักดิ์สิทธิ์แบบฟรีๆนั้นถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดว่ามันคุ้มค่าที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงอยู่ดี ดังนั้นฮานเซินจึงบอกชิงเลอร์ไปว่า
ขอบคุณ แต่ไม่ดีกว่า รางวัลตอบแทนน้อยเกินไป ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องการมากขนาดไหน อย่างที่ข้าบอกว่าพวกเราใจกว้างก็จริง แต่ถ้ามันมีขีดจำกัดอยู่ ข้าหวังว่าเจ้าคงจะไม่เรียกร้องค่าตอบแทนที่บ้าบอเกินไป
ชิงเลอร์พูด
ฉันมีแค่แกนยีนระดับทองแดงเท่านั้น นายแน่ใจหรือว่าต้องให้ฉันเข้าร่วมด้วย
หานเซินไม่ต้องการที่จะไปจริงๆ แต่การพูดปฏิเสธไปตรงๆก็ดูเสียมารยาทเกินไป ดังนั้นเขาจึงใช้หนึ่งในข้ออ้างที่เตรียมเอาไว้
ข้าเองก็พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับศิลปะการทูต เจ้าพูดอย่างกับว่าตัวเองอ่อนแอจริงๆอย่างนั้นนะ แต่ทั้งเจ้าและข้าก็รู้ดีว่าคนธรรมดาที่มีแค่แกนยีนระดับทองแดงจะสามารถยึดครองเมืองแบบนี้ได้ไง แถมยังมีผู้ติดตามอื่นๆด้วย และเมื่อดูจากระดับความแข็งแกร่งของพวกเขาแล้ว พวกเขาก็ดูไม่เหมือนกับคนที่จะต้องเชื่อฟังคำสั่งจากหัวหน้าที่มีเพียงแค่แกนยีนระดับทองแดงเช่นกัน ยังไงซะ นี่ก็เป็นเมืองระดับทอง ตอนนี้พวกเรายังไม่พร้อมจะออกเดินทาง และพวกเรายังอยู่ในขั้นตอนการหาคนเข้ามาเข้าร่วมเพื่อเดินทางไปที่นั่นอยู่ ถ้าเจ้ายืนกรานขนาดนั้น ข้าสามารถมอบผลไม้จีโน่เลือดศักดิ์สิทธิ์เพิ่มให้กับเจ้าอีก10ผล รวมเป็น30ผล
ฮานเซินตอบกลับไป
ฉันต้องขอบอกตามตรง ผลไม้จีโน่เลือดศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ ถ้าได้ผลไม้ที่ให้จีโน่พอยต์ขั้นสุดยอดสักหนึ่งผล ฉันก็ยินดีจะเข้าร่วมด้วย
ฮานเซินเชื่อว่า คงจะมีแต่คนบ้าเท่านั้นที่จะยอมรับข้อเสนอของเขา สปิริตตรงหน้าคงจะต้องบอกว่ามันเป็นข้อเรียกร้องที่บ้าบอเกินไปแน่ๆ เพราะยังไงซะผลไม้จีโน่ขั้นสุดยอดก็เป็นอะไรที่หายาก แต่ชิงเลอร์ยิ้มออกมาและพูด
พวกเราจะไม่บังคับให้เจ้าเข้าร่วม แต่เมืองศักดิ์สิทธิ์ก็รู้จักเมืองแห่งนี้เช่นกัน และถ้าพวกเขาพยายามที่จะยึดครองเมืองนั่นก่อน พวกเขาก็คงมาที่นี่เหมือนกับพวกเรา เว้นแต่พวกเขาไม่ได้ใจดีเหมือนกับข้า และพวกเขาก็คงไม่เสนอผลไม้หรือทางเลือกให้กับเจ้าอย่างแน่นอน
หลังจากนั้นชิงเลอร์ก็โยนของบางอย่างให้หานเซิน
ถ้าเจ้าเปลี่ยนใจ ก็นำสิ่งนี้ไปที่เมืองชิงเลอ ข้ายังต้องเดินทางไปถามมนุษย์คนอื่นๆต่ออีก และเมื่อทำธุระเสร็จแล้วข้าจะไปที่นั่น
หานเซินรับมันเอาไว้ และก่อนที่เขาจะรู้สึกตัว ชิงเลอร์ก็ได้จากไปแล้ว หานเซินสังเกตว่ามันเป็นม้วนกระดาษที่เขียนแผนที่ของเมืองเอาไว้ในหลายๆมุมมอง การที่พวกเขาแจกแผนที่ให้แบบนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าเมืองแห่งนี้คงจะไม่ใช่ความลับอะไร และมันก็ไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นที่พบเมืองแห่งนี้ แต่เมื่อหานเซินมองไปที่รูปวาดรูปหนึ่ง เขาก็ช็อกไป ในภาพวาดนั้นมีสิ่งก่อสร้างอยู่อันหนึ่งที่ดูเหมือนกับหอคอย ที่ด้านล่างของมันกว้างมาก แต่มันก็แคบลงไปเรื่อยๆเมื่อยิ่งสูงขึ้นไป หอคอยนั้นสูงประมาณ 50 เมตร แต่สิ่งที่สะดุดตาของหานเซินมากที่สุดนั่นก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ถูกเขียนไว้ที่หอคอย มันเป็นรูปภาพที่มีเอกลักษณ์เหมือนกับมนุษย์คนหนึ่ง แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นสปิริตหรือ monster ร่างมนุษย์ได้เหมือนกัน แต่มันมีลักษณะบางอย่างที่ทำให้หานเซินคิดว่าภาพนั้นเป็นมนุษย์ แต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่าคืออะไร เนื่องจากมีแค่มนุษย์เท่านั้นที่สามารถเข้าไปที่นั่นได้โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งนั่นก็ทำให้หานเซินคิดว่าภาพที่ถูกวาดเอาไว้น่าจะเป็นภาพของมนุษย์ แต่นั่นดูไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิด มันเป็นความรู้ทั่วไปว่ามนุษย์เพิ่งจะเข้ามาใน God Sanctuary ได้เพียงแค่ 200 ปี และถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังขนาดใหญ่ของมนุษย์ที่ดูเก่าแก่แบบนี้ได้ยังไง แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างนี้ก็คือ ตัวอักษรที่ถูกเขียนเอาไว้ มันถูกเขียนโดยภาษาโบราณของมนุษย์
พระเจ้าได้กลับมา
นี่เป็นประโยคเริ่มต้นในตำราวิชาประตูแห่งชีวิต และเหตุผลที่ว่าทำไมตำราของพยุหโลหิตถึงได้ไปอยู่บนภาพจิตรกรรมฝาผนังของเมืองนั้น หานเซินก็ไม่สามารถคาดเดาได้
มีปริศนามาให้คิดเพิ่มอีกแล้ว
หานเซินคิด หานเซินกวาดสายตามองส่วนที่เหลือของม้วนกระดาษ ซึ่งเขาหวังว่ามันจะมีแผนผังหรือภาพวาดอะไรก็ตามที่ช่วยให้เขาไขปริศนานี้ได้ แต่มันก็ไม่มีอะไรเลย
แปลกจริงๆ สิ่งก่อสร้างนั่นดูจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ทำไมถึงได้มีประตูแห่งชีวิตเขียนอยู่บนนั้นได้ นี่ไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิด แต่พอดูมาคิดอีกทีมันก็มีโอกาสสูงที่ประมุขของพยุหโลหิตจะเป็น monster หรือไม่ก็สปิริต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรองประมุขคือราชาปีศาจทารก ถ้าเขาไม่ได้พูดโกหกเรื่องตำแหน่งของตัวเองในพยุหโลหิตแล้วก็ สมมุติฐานนี้อาจเป็นจริงก็ได้ เพราะขนาดราชาปีศาจทารกเองก็ยังเป็นสปิริตเลย
หานเซินพยายามคิดหาคำตอบหรือทฤษฎีที่พอจะเป็นไปได้ เนื่องจากมีตัวหนังสืออยู่เพียงแค่บรรทัดเดียว ดังนั้นหานเซินจึงไม่ได้ตรวจดูมันมากนัก และสายตาของเขาก็มองไปที่อื่นต่อ หานเซินสังเกตเห็นภาพวาดที่ดูเหมือนกับมนุษย์อยู่ในท่วงท่าที่ใช้ฝึกประตูแห่งชีวิต เขาสามารถบอกได้ว่ามนุษย์แต่ละคนที่อยู่บนภาพนั้นอยู่ในท่าทางที่จำเป็นต้องใช้ในการฝึกประตูแห่งชีวิตที่ต่างกันออกไป รวมทั้งหมดแล้วมีรูปภาพอยู่ทั้งหมด10 คน ซึ่ง4คนแรกหานเซินสามารถบอกได้ว่ามันเหมือนกับภาพในตอนที่เขาเปิดประตูแห่งชีวิต
4 คนแรกเปิดประตูแห่งชีวิตของพวกเขาได้ แต่แล้วอีก4 คนล่ะ นี่ลุงแมลงสามารถเปิดประตูแห่งชีวิตของเขาได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
หานเซินขมวดคิ้ว หานเซินไม่ได้สนใจอะไรกับเรื่องที่จะยึดครองเมือง แต่เขาต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับพายุหาโลหิตและประตูแห่งชีวิต ซึ่งการเดินทางไปที่นั่นก็อาจจะเผยคำตอบที่เขากำลังแสวงหาอยู่ได้ แต่หานเซินรู้ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังจะกลายเป็นพ่อคน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่ไปพบกับชิงเลอร์ถึงแม้เขาจะอยากรู้ความจริงก็ตาม
บางทีเราควรจะไปที่นั่นหลังจากที่พวกเขาสามารถยึดครองเมืองได้แล้ว การไปที่นั่นในตอนนี้เป็นอะไรที่เสี่ยงเกินไป
หานเซินคิด หานเซินใช้เวลาร่วมกับจีเหยียนหลันทุกๆวัน และเขาก็ใช้เวลานั้นฝึกวิชาไปด้วย ระดับความแข็งแกร่งของหานเซินถึงจุดที่แกนยีนสามารถเปลี่ยนไปเป็นระดับเงินได้แล้ว แต่เขายังจำเป็นต้องสร้างแกนยีนของวิชาโลหะชีพจรและหมวดราชาสปิริตขั้นสุดยอดอีก และในที่สุดหลังจากที่ฝึกเป็นประจำ หานเซินก็สามารถสร้างแกนยีนระดับทองแดงของวิชาโลหิตชีพจรได้สำเร็จ มันไม่ได้ยากอะไรที่จะได้รับแกนยีนของโลหิตชีพจรมา แต่การจะสร้างแกนยีนของโหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดนั้น เขายังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง มันเป็นพลังที่ทำงานแตกต่างกันออกไป และมันก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวเขา เขาไม่สามารถจะฝึกฝนมันได้
ท่านหัวหน้าแบละแบละพวกเราพบที่อยู่ของมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ตัวหนึ่ง
แกพูดออกมาอย่างร่าเริง โดยหวังว่ามันจะทำให้หานเซินรู้สึกชื่นชม หานเซินผงะ เขารู้สึกกลัวทุกครั้งที่ถูกแกเรียกว่าหัวหน้า เขาพูดบอกมอนสเตอร์ขนปุกปุยตัวนี้ซ้ำๆไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แต่มันก็ยังเรียกเขาว่าหัวหน้าอยู่ดี
มันอยู่ที่ไหน
หานเซินได้สั่งให้คนอื่นคอยจับตาดูว่ามีมอนสเตอร์กลายพันธุ์ตัวไหนเข้ามาแถวนี้บ้าง
มันอยู่บนภูเขาสายลมแบะแบะ มันอาศัยอยู่ตามลำพังและจะออกมาในแค่ตอนกลางคืนเท่านั้น
แกอธิบาย
ทำได้ดีมาก ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปดูมันกันคืนนี้เลย
หานเซินรู้สึกดีใจ เขาต้องการฆ่ามอนสเตอร์กลายพันธุ์ให้ได้มากที่สุด แต่พวกมันก็หาได้ยากในพื้นที่แถบนี้ แกพาหานเซินและเป่าเอ๋อไปยังจุดที่มอนสเตอร์ตัวนี้อาศัยอยู่ ลูกม้าสีแดงและอสูรกาแล็กซี่ยังเด็กเกินกว่าที่จะมาด้วยได้ ดังนั้นหานเซินจึงทิ้งพวกมันไว้ที่เมือง ภูเขาสายลมมีหุบเขาและธารน้ำขนาดใหญ่ที่ผ่าภูเขาออกมาเป็นสองส่วน มันถูกเรียกว่าปากนรก และสายลมที่พัดผ่านช่องว่างนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้คนคนหนึ่งปลิวไปได้เลย แกพาหานเซินและเป่าเอ๋อมายังจุดที่ใกล้กับปากนรก ซึ่งเป็นหน้าผาที่ชันเกือบจะถึง 90 องศา
ข้างล่างที่มีถ้ำอยู่เนี่ย มอนสเตอร์กลายพันธุ์อยู่ในนั้น มันชื่นชอบสายลมที่นี่ แต่ไม่ต้องกังวลไป มันจะออกมาเมื่อตอนกลางคืน แบะแบะ โอเค นายกลับไปได้แล้ว
หานเซินบอกแกขณะที่มองไปรอบๆ
ข้าไม่สามารถทิ้งหัวหน้าไว้ที่นี่ตามลำพังได้แบะแบะ ให้ข้าอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือเถอะ
แกขอร้อง ฮันเซนรู้ว่าแกะเป็นพวกขี้ขลาดตาขาว และสิ่งที่มันพูดนั้นก็เพียงแค่ต้องการให้เขาชื่นชมมันเท่านั้นเอง
ไม่ต้อง นายทำมากพอแล้ว ทำได้ดีมากที่หามันเจอ ฉันจะจัดการที่เหลือเอง
เหนือสิ่งอื่นใดฮันเซนไม่ต้องการให้แกะนำโชคร้ายมาสู่ตัวเขา และตัวตนของมันก็ทำให้เขานึกถึงหวังยี่หังผู้โชคร้าย แกทำตามที่ฮันเซนบอก แต่มันก็หันมามองฮันเซนตลอดช่วงเวลาที่เดินจากไป เกือบจะดูเหมือนกับว่าแกเดินถอยหลังลงเขาไป ฮันเซนหาที่เหมาะๆจากนั้นเขาก็นำเตียงลมออกมาเพื่อที่เขาและเป่าเอ๋อจะได้พักผ่อนกันบนนั้น พวกเขาทั้งคู่นอนชื่นชมท้องฟ้าอยู่ที่นั่นตลอดทั้งวัน จบแล้วค่ะ ผ่านไปรวดเร็วมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ